ครับไปดูเรื่องของการรับมอบสิ่งของบริจาคเพื่อนำไปช่วยเหลือประชาชนกันบ้างนะครับเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ตัวแทนบริษัทเอกชน 3 บริษัทครับนำเครื่องฉีดพ่นพร้อมน้ำยาฆ่าเชื้อโควิด -19 อุปกรณ์สวมใส่ในการป้องกันเจลแอลกอฮอล์ล้างมือแล้วก็อาหารกระป๋องนะครับไปมอบให้กับกรุงเทพมหานครโดยมีพลตำรวจตรีประสบโชคพร้อมมูลนะครับสมาชิกสภากรุงเทพมหานครเป็นผู้รับมอบเพื่อนำสิ่งของดังกล่าวไปส่งต่อให้กับโรงพยาบาลกลางและสำนักงานเขตบางซื่อเพื่อนำไปใช้ประโยชน์ต่อไปครับ
บริษัทภาคเอกชนนะครับหลายบริษัทมามอบ อุปกรณ์สิ่งของให้กับทางสภากรุงเทพมหานคร ซึ่งสภากรุงเทพมหานครก็จะได้มอบให้กับหน่วยที่เกี่ยวข้องนะครับซึ่งวันนี้ก็จะมอบสิ่งของให้กับทางโรงพยาบาลกลางนะครับซึ่งเป็นโรงพยาบาลในสังกัดของกรุงเทพมหานครและสำนักงานเขตบางซื่อเพื่อไปมอบให้กับพี่น้องประชาชนต่อไป
คุณผู้ชมคะหลายคนบอกว่าอยากจะได้ผลไม้ดีๆผักดีๆ
ฮะ
ครับ
แต่ไม่